ตามหารถสีขาวไว้ขับสักคัน ไม่รู้จะเลือกแบรนด์ไหนดี <laughs> นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะพลอยจะพามาให้รู้จักกับทั้ง2คัน2แบรนด์นะคะ ให้เลือกกันนะคะ ปีต่างกันนะคะ แต่รถนี่คือแบบ สวยทั้งคู่ทุกคนนะคะ มีอย่างหนึ่งนะ ที่เขาเหมือนกันนะคะ นอกจากสีขาวเหมือนกันแล้วนะ เขามีราคา 369,000 บาททั้งคู่ทุกคนนะคะ จะบอกว่าทั้ง2คันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 4,700 เท่านั้นนะคะ 0% 6 เดือนนะสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารนะคะ กับทางร้านของเรานะคะ รับไปเลยดอกเบี้ย 0% 6 เดือนนะ เงื่อนไขก็คือมีเครดิตดีนะคะ ผ่อนดีเกินปีทุกอย่างจัดมาจ้ะมารับดอกเบี้ย 0% ไปได้นะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกก่อนนะ เป็น Nissan Almera e-Sportech นะคะ รถประหยัดน้ำมัน ที่สุด แห่งยุคแล้วนะคะ เป็น Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันนะ เครื่อง 1,200 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ เป็นรถสีขาวมุกครีมนะ สวยมากนะคะ ไฟหน้าใสกิ้งนะ ล้อเดิมจากศูนย์นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ กันสาดตรงรุ่นนะคะ มือจับนะคะ การถลอกได้นะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ นะคะ วนมาดูด้านหลังนี่ คันนี้นะคะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็น e-Sport Tech เขาละนะคะ มี เซ็นเซอร์ให้ถึง 3 ตำแหน่งนะคะ เปิดมาดูด้านในกันนะคะ ช่องสัมภาระนะ กว้างที่สุดในโลกนะคะ ด้านล่างพอจะใส่อุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ SOS ให้ด้านล่างนะ มาดูกันที่เบาะหลังกันบ้าง นะคะ เบาะหลังนะเขาจะเป็นนะคะ นี่ เป็นพรมนะคะ สลับผ้าลายสปอร์ตแบบนี้นะ เดี๋ยวคุณนั่งกัน เข้ามานั่งกัน โอ้โห จะกว้างไปไหนเนี่ย กว้างใหญ่มากนะคะ นี่มีที่รองแขนด้วยนะคะ มีช่องใส่ชาไข่มุกให้2ตำแหน่งและมีชาไข่มุกของเพื่อนอีก2ตำแหน่ง ด้านหน้าอีก2ตำแหน่ง นะคะ ไฟกลางเก๋งติดไหม ติดทั้งสองฝั่ง เอาล่ะ มาดูกันที่ด้านหน้าบ้าง ด้านหน้านะ คันนี้นะคะพวงมาลัยจะมีถุงลมนิรภัย SRS นะคะ เบาะ สลับด้ายแดงแบบนี้นะคะ รองรับทุกอย่างให้แล้วนะ FM AM AUX ต่างๆนะ คันนี้เกียร์ออโต้จ้า โอเค เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่อีกคันหนึ่งนะ เป็นรถปี 2015 นะคะ เราได้แบรนด์หลักนะ คันนี้ก็จะเป็น Honda City S เครื่อง 1,500 คันนี้นะคะไม่ธรรมดา เพราะเป็นเกียร์ธรรมดา <laughs> นะคะ เป็นราคานะคะที่เหมือนกันที่พลอยแจ้งเบื้องต้นนะคะอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะ เราได้ใบหลักขึ้นมานิดนึงนะคะ ราคานะคะผ่อนตลอดสัญญา 84 งวด 7 ปีอยู่ที่ 60,000 เอ้ย 6,999 บาททุกคนนะคะ ก็ช่วงนี้จะรีวิวรถเยอะมาก 6,999 บาทนะคะ คน 84 งวด 7 ปี หรือว่าใครที่มีดอกเบี้ยนะคะ ใครที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 6 เดือนนะคะ ก็สามารถนำเครดิตดีๆนะ สวยๆนะ เดินเครดิตดีๆ สวยๆนะ มารับไปเลยนะคะ 0% 6 เดือนนะ เข้าเงื่อนไขของเรานะคะ ง่ายๆ คันนี้นะคะมีสเกิร์ตรอบคัน มีกระจกปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถ นะคะ มือจับนะคะ ประตู City ตรงรุ่น นะคะ กันสาดที่ City ตรงรุ่น มาดูกันที่ภายในต่อ คันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะพรมสีเบจ ลื่น ลื่นแต่แข็งแรง นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะคะ รองรับทุกอย่างตรงนี้แล้ว นะคะ ช่องเสียบปลั๊ก USB AUX ตรงนี้แล้วทุกคนนะคะ ก็รถยังเรียมๆอีกคันหนึ่งนะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทอะ นี่ด้านหลังเขาก็แน่มากนะคะ สีเบจสวยสว่างดีนะคะมีครอบไฟโครเมียมด้วยนะคะ ด้านหลังนะก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ราคาจบสดอยู่ที่ 369,000 บาท เท่านั้นนะจ๊ะ ใครรักคันไหน ชอบคันไหน จัดมาสักคันนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีถึงบ้านนะคะ ก็รักพลอยชอบพลอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ